ช่วงนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมาในรายการคนค้นฅนนะครับซึ่งจะชวนคุณผู้ชมย้อนอดีตหวนถึงวันวานไปในสิ่งที่เราคิดถึงนะครับไปดูสิ่งของช่วงเวลาหรือแม้แต่คนที่เราคิดถึง ไม่ว่าคนเหล่านั้นนะครับจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็จะไปเติมเต็มความรู้สึกของคุณผู้ชม อย่างในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็น เรื่องของแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตนะครับในวันนี้แม่ชีได้คืนสู่ธรรมชาติไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่ยังหลงเหลือเป็นมรดกให้ลูกศิษย์ลูกหารวมถึงคนรุ่นหลังใช้ในการดำเนินชีวิตนั้นก็ยังคงอยู่นะครับ แม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตในอดีตท่านเป็นนางแบบสาวสวยมีดีกรีได้รับการการันตีนางงามจากหลายเวทีเลยนะครับหน้าที่การงานก็เกี่ยวข้องกับเรื่องความสวยความงามเป็นประชาสัมพันธ์ในห้างร้านใหญ่โตนะครับ แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับท่านก็ได้ตัดสินใจเดินทางเข้าสู่สายธรรมะด้วยการบวชชีนะครับเป็นการเปลี่ยนความสวยงามภายนอกสู่การค้นหาความงดงามภายในและก็ได้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ
ท่านก็ยอมรับว่าท่านบอกมันท่านก็ทุกข์เพราะมันก็มีแต่จะเอาจะเอาพอท่านเกิดภาวะอย่างนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านก็นึกถึงว่าตอนเด็กๆเนี่ยท่านมีความสุขอยู่ตรงไหน ค่ะ อ่าก็เป็นความสุขที่ท่านจำแม่นว่าคุณยายพาเข้าวัดวันพระเนี่ยนะคะคุณยายต้องพาเราเข้าโบสถ์ เข้าไปนอนในโบสถ์สวดมนต์ แล้วก็นอนอยู่ในโบสถ์มันเย็น นะคะนั้นท่านก็จะนึกถึงว่าเออถ้าเข้าวัดเนี่ยมันเย็น ท่านก็เลยตัดสินใจเข้าวัด
แล้วอยู่ใกล้ชิดอย่างนี้เจตนารมณ์ของท่านและสิ่งที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบวชนะครับหรือว่าตลอดกว่า สี่สิบ พรรษาที่ท่านทำมาเนี่ยมันส่งผล ในแง่ไหนให้กับสังคมบ้างให้กับแวดวงพุทธศาสนาบ้างครับ
สิ่งหนึ่งที่มีอยู่ในตัวท่านที่ชัดเจนมากเลยนะคะคือความกตัญญู ที่ท่านสร้างเสถียรธรรมสถานเนี่ยมันมาจากแรงกตัญญู นะคะต่ออะไรบ้าง ต่อครูบาอาจารย์ต่อพระศาสนาต่อพ่อแม่ ต่อมวลมนุษยชาติที่อยู่ต้องเรียกว่าในในแผ่นดินไทยอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านพูดไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างเสถียรธรรมสถานนะคะคือเสถียรธรรมสถานเนี่ยเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติเพื่อประโยชน์สุขและพ้นทุกข์ด้วยกันโดยมีพระธรรมนำทางนะคะนั้นถ้าเผื่อท่านทำให้คนคนหนึ่งที่เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้แล้วเขาสงบเย็นได้ ถ้าคนคนนั้นเขาเขาดูแลตัวเองได้ดีนะคะเขาก็จะสงบเย็นเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่ เอ่อเรียกว่าไม่สร้างภาระให้สังคม นะก็คือรักตัวเองให้เป็น พอเรารักตัวเองเป็นเนี่ยเราก็จะทุกข์น้อยลงใช่ไหมคะ ใช่ไหมพอทุกข์น้อยลงเนี่ยเราก็เป็นภาระ กับกับคนน้อยลงค่ะ นะคะพอดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ย การที่เราจะเป็นตัวอย่าง แค่แค่ดูตัวเองดีนะคะมันก็จะเป็นตัวอย่างกับตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กไปจนทั้งถึงทุกคนเรียกว่าทุกจังหวะชีวิตทั้งทุกข์และไม่ทุกข์มันก็จะเป็นตัวอย่างได้อันนี้คือสิ่งที่ท่านใช้ธรรมะเข้ามา
ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีที่แม่ชีศันสนีย์ได้ทำหน้าที่อุทิศตนเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับจนถึงวาระสุดท้าย ซึ่งแม้ในวาระสุดท้ายของชีวิตท่านนะครับก็ยังใช้ร่างกายของตัวเองเป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะให้กับผู้อื่น
ท่านเนี่ยคือท่านทำงานทุกวันนะไม่หยุดเลยแม้แต่วันเดียวอ่ะคิดดูแล้วกันคือ เหมือนกับชีวิตนี้มีมาเพื่อ ทำอย่างไรก็ได้ให้ธรรมะไปสู่ใจคนได้และท่านมีวิธีการมากมายในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น ใช้ศิลปะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงบทเพลงหรือว่าภาพวาดการเดินเข้ามาในนี้แล้วสงบต้นไม้ทุกอย่างท่านใช้ทุกอย่างในการทำยังไงก็ได้ให้คนสงบ พอท่านรู้ว่าท่านเป็นมะเร็งท่านเริ่มวางแล้วว่าอ้าวต้องเตรียมคนเตรียมใจคนละเตรียมใจทุกคนที่มาเกี่ยวเนื่องกับคุณแม่คุณแม่ก็พูดเรื่องตายบ่อยขึ้นอยู่อย่างมีความหมายตายอย่างมีคุณค่าชวนคนในบ้านมาช่วยกันดูถ้าคุณแม่ไม่อยู่แล้วจะทำยังไงนี่คือการเตรียมพร้อมของคุณแม่ในการเตรียมพร้อมคนเนาะ แล้วในตัวท่านเองจะเชื่อว่าท่านท่านรู้ท่านเตรียมพร้อมของท่านอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของอื่นๆเช่นท่านก็แสดงให้เห็นว่า ก็ความตายมันก็คือตายมันก็ไม่เป็นอะไรมันก็มีความงดงามของมันนะและไม่ต้องกลัวด้วยเรื่องความตายท่านอดทนมากกว่าท่านจะบอกว่าเออมันเจ็บแล้วนะแต่ว่าไม่ได้โวยวายด้วยนะบอกเออมันเจ็บอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าไม่ได้เจ็บถึงขีดสุดก็ก็ไม่ได้พูด เพราะฉะนั้นมันก็ก็ต้องค่อยๆดูเนาะค่อยๆถามคุณแม่อยู่เหมือนกันว่าเออคุณแม่เจ็บไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะและขณะนั้นเองเนี่ยท่านก็ในสภาพท่านน่ะไม่ได้ดูงดงามนะถ้าพูดไปแล้วอ่ะคือท่านผอมท่านคล้ำขึ้น แล้ว ท่านก็กล้าที่จะออกมาบอกว่านี่แหละ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยมันคือมันคือความเป็นจริงของชีวิตที่มันเป็นแบบนั้นและท่านก็ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็มันเป็นแบบนี้ <laughs> เนี่ย ท่านท่านอธิบายโดยร่างกายท่านด้วยเนาะการที่ท่านออกมาสู่สาธารณชนแบบนั้นมันก็เป็นการบอกเหมือนกันว่าก็มันเป็นแบบนี้แหละร่างกายและท่านก็พูดออกมาว่าเฮ้ยความตายไม่ได้น่ากลัวความตายไม่ได้ อะไรมันมันมันไม่ต้องกลัว
สุดท้ายร่างกายท่านเองก็เป็นเครื่องมือที่ท่านใช้ในการสอนธรรมให้กับลูกศิษย์ลูกหา
ใช่ค่ะก็ในจนวาระสุดท้ายของท่านท่านก็ไปอย่างสงบ
ท่านจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ แต่สิ่งที่ยังคงเหลือก็คือคำสอนซึ่งเป็นมรดกให้คนรุ่นหลังลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปปฏิบัติต่อ
ในชีวิตท่านเองเนี่ยคือท่านในฐานะที่ท่านเป็นนักบวชผู้หญิงใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้รับการยอมรับเยอะๆท่านก็พิสูจน์ตัวเองว่าผู้หญิงในฐานะนักบวชนี่แหละสามารถทำประโยชน์ได้ได้อย่างไรทุกคนก็ได้รับคำตอบแล้วเมื่อไหร่ที่เขาได้รับประโยชน์เขาก็เห็นคุณค่า อย่างนั้นเขาก็เลยก็คือเห็นคุณค่าของคนนะคะแล้วคุณแม่ก็ใช้โอกาสนี้ในการที่จะให้โอกาสผู้หญิงอื่นๆได้มีโอกาสอย่างที่คุณแม่มี
ณวันนี้ถ้าป้าตุ๋มเองหรือลูกศิษย์ลูกหาเองคิดถึงท่าน ควรจะทำอย่างไรดีครับ
ถ้าคิดถึงท่านเราจะไม่ร้องไห้คร่ำครวญนะคะถ้าคิดถึงท่านเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านบอกไว้ก็คือว่าให้ทำให้ทำงาน ให้ทำงาน แล้วเมื่อเราทำงานเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นว่า เราได้ทำงานทำทุกอย่างเนี่ยตามที่คุณแม่ได้มอบหมายเอาไว้หมดแล้วค่ะ
คือคุณแม่พูดเสมอนะบอกว่าเมื่อจิตสงบเราพบกันเสมอทั้งในต่างประเทศและในประเทศเนาะเวลาที่เราจากกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดนี้มันมีความหมายนะมันเหมือนกับว่า เมื่อจิตสงบหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เรายังมีการภาวนาอยู่เรายังมีการเจริญสติอยู่เมื่อนั้นแหละคุณแม่อยู่กับเรา แล้วการที่เราได้ในส่วนตัวเองเนาะเวลาที่เราแบ่งชีวิตของเราในเรื่องของการภาวนาด้วยส่วนหนึ่งอย่างที่คุณแม่สอนเลยคือสงบเย็นเป็นประโยชน์เนี่ยถ้าเราสงบเย็นได้เราก็จะเป็นประโยชน์ได้ในขณะเดียวกันเมื่อไหร่ที่เรามีจิตสงบเราจะพบคุณแม่ได้เสมอเพราะคุณแม่อยู่ในงานอยู่แล้ว และงานของคุณแม่คืออะไรคือการเผยแผ่ธรรมะให้ถึงใจคนใช่ไหมและเรากำลังทำงานสืบสานของคุณแม่คือช่วยทำให้สิ่งที่คุณแม่ทำไว้แล้วเนี่ยมันยังคงมีอยู่และสิ่งนี้มันก็คือการเยียวยาตัวเองด้วยนะมันหมายความว่าเราได้กตัญญูคุณแม่เราก็ได้มีความสุขในการทำมันทำให้เราคิดถึงคุณแม่น้อยลงเพราะรู้อยู่แล้วว่า คุณแม่ชอบสิ่งนี้คุณแม่ทำทั้งชีวิตเพื่อสิ่งนี้แล้วเราก็ได้ต่อต่อลมหายใจของคุณแม่มันก็เลยเป็นอะไรที่ ได้ทำได้ทำได้กตัญญูท่านแล้วมันก็เติมเต็มหัวใจเรา